สวัสดีครับ วันนี้วิถีเกษตรคนมันครับ กู้มันต่อเนื่องครับ พันระยอง72ครับ คนงาน 18 คนครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานครับ วันละ 30 ตันครับ แผนกฟันแผนกยกครับ
ปัดพกยอมไม่ขาดนะ
หัวมันป่อมๆเนาะมาเอกเกษตรศาสตร์หัวมันติด
มันแน่นจ้อป้อ
มันแน่นมาจีทำนี้
มันเหนียว เหนียวไอ้โคนมันนะมันติดกับโคนพร้อม
อะไรคะ
มันเหนียวเคยกู้อยู่หน้าพูด
อืม
สะ ฟันมันเหนียว72นี่หลุดเลย
หมด
แก๊ก
เจ้าของตัดไม่ยากแล้ว
72แก๊กแก๊กแก๊ก ทั้งที่เขย่า
เนี่ยแบบเดียวกันที่เรา
พยายามแรงๆเขย่าปุ๊บก็หลุดแล้ว
เออ หน้า เดี๋ยว
มันไปกินมันไปกินตรงกลาง เออว่า ไปนาด้วย ไอ้ปุ๊ก พวกมึงกะว่าจะ2จะ3 โมงพวกมึงก็มาเก็บสิเลยเด้อ เพราะว่าให้มันไปเลยลงก่อนเที่ยง ให้ไม่ต้องเอาหลายเอาแค่เจ็ดเดือนกันเมื่อวานนี่
มันรวมแล้ว29 ตันแม่นบ่ ตกผู้ละ320 บาทอยู่
อดีตแล้วมึงก็อันนั้นเอาเด้อไปปลูก
อืม
คน
อู้ <laughs> ต้องได้มากู้
เขาปลูกผักไป
ต้องได้มากู้ปีที่แล้วหัวมันยังสิบ่มีจักหัวดอก
ให้เขาปลูกผักไปจัก10 ปีก็ได้ดอก
โอ้ได้ไม่การ
นี่แต่หักไว้
ตัว
พี่กายบ่ได้มากู้น้ำโม
ว้ายเขาพูดได้เห็นปีกายอ่ะ
เออบ่ได้มากู้น้ำโมดอกพี่กาย
ขนาดตัดต้นยังเมื่อยอ่ะเอา